สัญญาณเต็มก็ยังค้าง
โยโย่สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สองทุ่มครึ่งแล้วก็มาละ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่คาน
เบ Channel ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะ
เบส นอนตรงไหน
ตรง นู่น
เนี่ย
ด้านหลัง
พัดลมไม่เอาออกมาอย่างเงี้ย
เอา
ไม่เวลานอน
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเล่น map ล็อกเจ็ดสามสองหนึ่งล็อกเจ็ดเย้ วิธีการเล่นนะครับนี่
เข้าไปนะลูก
ค่ะบ๊ายบาย
ปิดทีวงทีวีเบาเสียงให้ดี
การเล่นแบบนี้แล้วให้เรากดอันนี้ไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่ง พ่อครับ บ๊ายบายครับพ่อ
อิ่มเบิกกันแล้วนะ
ถ้าถ้าผมมีอะไรอยากพูดกับพ่อก็
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรเลยครับ
ครับ
มีอะไรก็โทรผมมีลูกค้า
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกปิดตัวให้ดี
วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบล็อกเจ็ดสามสองหนึ่งล็อกเจ็ด part ที่หนึ่งนะครับ อ่าเริ่มแรกเขาให้กดตรงนี้นะไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้ตอนแรกนะครับมันจะมี ให้เลือกตรงนี้กับตรงนี้ให้ทุกคนกดตรงนี้ก่อนนะ แล้วมันก็จะมีวิธีสอนเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เข้าใจการเล่นของผมนะ เพราะว่าวันนี้ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมเล่นนะ แบบไม่สอนทุกคนนะ เอาจริงๆพอเราครบไอ้ตรงนี้แล้วผมจะสอนนิดนึงก็ได้ พอเราครบตรงนี้ยี่สิบเต็มยี่สิบให้เรามา เอาตรงนี้เขาเรียกว่าการเติมน้ำมัน แล้วเราก็มาเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ นะซึ่งการ เราบินไปนะครับ ถ้าน้ำมันหมดเมื่อไหร่เขาจะคิด ตังที่เราสามารถไปได้นะครับ ก็ถ้าเรามีตังเราก็มาซื้อของให้จากกากกลายเป็นเทพได้นะครับ นี่ ผมจะเอาสักสี่สิบก่อนก็แล้วกัน เซิร์ฟเซิร์ฟ ผมจะให้คนดูก่อนนะว่าการเล่นมันยังไง ผมเล่นให้ดูนะ เขาจะให้ไป อ๋อผมเริ่มกดในนี่ ไอ้กดในนี่นะบูท ไปได้ การมาก็ตรงนี้ ให้กดตรงนี้ว่า วาร์ปมาตรงจรวดกดตรงนี้คือวาร์ปมาเฉยๆนะครับว่า วาร์ปมาที่เราเนี่ยแหละ โอเคดูดิจะได้เท่าไหร่ ห้าสิบแปดนะครับ พอเราได้อย่างนี้มาแล้วเราก็เก็บยาน เก็บยานได้นะถ้าเราเล่นเสร็จแล้ว เนี่ยมันจะมีแบบ ending เหมือนเพื่อนเนี่ย เราจะต้องจำเป็นมาซื้อนี่นะ เครื่องโดดปูนกี่บาท ก่อนกันแล้วกัน แล้วก็ กระเป๋า มุมกระเป๋านะครับ โอเค กระเป๋าสิบบาท นะ จังหวะนี้ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ นี่มันรีบกดเร็วได้นะ การกดทีหนึ่งมีห้าวินะครับห้าวิเร็วนะ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กด นี่มันจะได้เยอะกว่านะครับ กว่าเดิมนะ ทุกคนที่เห็นหุ่นยนต์พร้อมกันนั่นก็คือที่ช่วยดูดนะครับ แต่เราต้องจำเป็นมีเพชรร้อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อหุ่นได้ตัวหนึ่งนะครับเป็นหุ่นที่นูบที่สุดฮะ โอเคผมครบแล้วเราจะ อืมที่ที่ผม ที่ผมอยู่ไกลมาก ทำไมไม่วาร์ปไปเลยวะ โง่จังเลย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนๆแต่ทุกคนผมไม่ได้อัดคลิป นะเราต้องมาเก็บให้สักสองร้อยกันแล้วกัน แล้วค่อยไปเลยอาจจะเป็นแบบแบบนั่นกันแบบคนเมฆ แบบนี้ก็ไม่เหมือนแบบอื่นนะครับเพราะแบบนี้ เราก็สามารถเล่นเพลินๆได้สามารถทำให้นิ้ว เราขยันขึ้นนะครับเวลาเรา เวลาเราจะเขียนดินสอเราจะได้ขยันขึ้นนะครับเพราะช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว นะเขาหยุดสามวันแล้วช่วงนี้ ผมก็เลยใช้เวลามาแคสเกมสักวันนะ ก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะพูดอย่างนั้น ครบห้าสิบ ถ้าครบเมื่อไหร่ค่อยใส่ อืม เราจะเก็บเงินไปเรื่อยๆ เราจะรีบกดเลยนะครับ อากาศว่างไว โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกดจะมือชานะ เอาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบนะ ลองดู อาจจะได้เงินพอที่เราจะสามารถซื้อของใหม่ ได้ไง อ่าเอาแค่นี้พอนะครับเพราะขี้เกียจ ทุกคนอย่าทำตามนะเพราะว่าถ้าเก็บเยอะๆมันอาจจะไอ้นี่ เก็บเยอะๆมันจะไอ้นี่ มันจะไปแมปได้เยอะแต่ที่ผมจะค่อยไปทีละแมปไง แต่บางครั้งอาจจะเกินก็ได้ อาจจะแบบเนี่ย แบบกระโดดมาลงมาแต่ต้อง เล็งไง <coughs> ผมก็เลยใช้อย่าง ถึงแบบใหม่ อุ้ยได้สามร้อยกว่า ลงเออ ตรงนี้มันจะมีรางวัลให้นะครับถ้าเราผ่านได้ อุ้ยทุกคน รู้ไหมช่วงนี้ผมฉายาอะไรเก่งออบบี้มือมือสองนะครับ น้องๆมาผมจะเล่นให้ดูนะครับ อืม เราต้องมาตรงนี้เพื่อ กระโดดตรงนี้โอเคเราสามารถกดได้สองดีนะครับ โอเค ไปถึงแล้วเป้าหมายอยู่ด้านหน้า เย้แล้วผมก็จะได้กูดดิ้งอันใหม่ เป็นมินิเกมนะ คุณสามารถผ่าน ก้อนเมฆได้แล้วจะได้เงินห้าร้อยบาทนะครับซึ่งห้าร้อยบาทเราสามารถซื้ออะไรได้เยอะเอือ
โมสร
หลังหลังหัน หลังแตกเลยครับ
เพียง
โอ้ยแย่
มหากรุณาธิคุณ
ร้อยหนึ่งพัน เอาหนึ่งร้อยก่อนกันแล้วกันเพื่อความ
ด้วยการประพฤติตน
เก่งนะครับเพื่อความหลอดไทย
ผู้ ผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเว
จะซื้อมาเพื่ออะไรวะ เออก็เพื่อความหล่อไทย
มีสำนึกในธรรม
เอาเอาไว้นี่เลยก่อน
อยู่ในกรอบบาท
น่าจะได้ประหยัดเวลาครับผม
พระธรรมในปัญญา เพื่อให้
เอานี้ก็แล้วหนึ่งร้อย
กับลูกทรงเป็น คน
อย่างน้อยผมก็สามารถ
จะได้ทรงพระเกษมสำราญ
เร็วขึ้น นะครับสามารถช่วยประหยัดเร็วขึ้น
บานด้วยพระราชหฤทัย โสมนัสอนุโมทนา ว่าลูกชายของเรา ล้วนมี
โอเค
มา
ครบแล้วนะครับ
เพราะเป็นกำลังของชาติ
โอเคครับ
ศาสนา
มาเราจะได้ทีละเจ็ดสิบห้านะครับ
พระมหากษัตริย์
เนี่ยการเล่นมันก็แค่นี้ ไม่มีอะไรจะเล่นนอกจากกระโดดออบบี้ไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นคุณ
อยากคือประโยชน์
เป็นพระราชกุศลพระธรรมจริย
ทำไม ผมก็ลืมเอาขึ้นบินออกนะ
โปรดอภิ บรมบพิตรสมภารตา ประเสริฐ คุณพระเ
อืม ให้ครบ ครบเป่ง โอ้อันนี้ท่านซีรีครับ
ของสมเด็จ
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวราเมงอันหนึ่ง โอเคเอาขึ้นบินออกมา
อาจากไทย
วันนี้เราจะเล่นสัก
ตลอดกาลนาน
ครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน เด็กๆอาจจะนอนแล้วก็มาดูตอนเช้าก็ได้นะ
ขาย
อาจผมจะลงตอนเช้าก่อนก็ได้ ทุกครั้งนะครับตอนผมจะลงผมจะลงตอน เย็นๆนะครับคลิปหนึ่งต่อเย็นนะ
ในพระราช
เที่ยงเย็นๆนะ
นะครับ ช่วงนี้ติดตามชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล
โอเคผมกด
เฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปี
ครบแล้ว อุ้ย ผมเก็บเยอะเก
มีนาคม สองพันิห้าร้อยหกสิบห้า
น จะไปแมปต่อไปนะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าแมปต่อไปคืออะไร ฮะ เนี่ยมันจะมีราคาให้ดูเนี่ย ผมอยากซื้อห้าร้อยมากเลย ครับห้าร้อยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อห้าร้อยก็แล้วกัน
สมเด็จพระนางเจ้า
แต่มันต้องไปด่านเยอะๆนะถึงจะได้เพชร เพชรด่านในอันทีละร้อยนะเพราะผมเคยเล่น
พระบาท เอก
เคยเคยผ่านเยอะด้วย
อดุลยเดช
เดี๋ยวทีละ part ผมก็จะไปทีละ
เยี่ยมราษฎรทั่วทุก
ด่านกันละ ค่อยๆไปนะครับเราห้ามรีบร้อน
ประเทศไทย มาเป็นเวลากว่า หกสิบปี
เพราะถ้าเรารีบร้อนเครื่องเราจะแจ้งเลยไม่ได้อัดคลิปต่อ
นิยมไทย ประกอบกับพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะ
ครับ มีคนออกเกมต่อหน้าผมเลย
วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้
เขาไม่ได้ออกเกมมาวะ
พร้อมทั้งส่งไทย
ใครเก็บวะ
ราษฎร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เสริมศิลปะที่
เมื่อกี้มัน
พระบรม จนช่วยให้ราษฎร
เดี๋ยวเดี๋ยว
รายได้เพิ่ม
เมื่อเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันยังไม่ถึงสามร้อยไม่ใช่
กว่าเดิมมาก พัฒนาฝีมือ คนขึ้นเป็นศิลปิน ปะ จัดแสดงไว้ใน
ขอโทษตัว
แผ่นดินเป็นเวลาหลายแล้ว
ซึ่งแต่ละตัวการมีหุ่นยนต์นะครับซึ่งแต่ละตัวจะเก็บเยอะขึ้นนะครับ บางตัวนั้นจะเก็บเยอะขึ้น
สมเด็จพระบรมราช
จะทำให้เราเวลาเล่นจะเก็บเยอะนะครับ
ทรงห่วงใยในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยจึงทรงชักชวนชาว
จะได้เยอะขึ้นไง นั่นคือข้อดีแต่มันก็ต้องใช้ไปเยอะนะ
รักษาป่าและน้ำอนุรักษ์
มาดูสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ได้ แม้กระทั่ง
น่าจะได้เยอะนะเพราะร้อยนี้เป็นได้ที่สัตว์ ว่ะ
และพระองค์
น่าจะได้สักหนึ่งพันนะ ขอให้ถึงหนึ่งพันด้วยเถอะ
ประชาชนเก็บแมลงทับที่ยังไม่สิ้นอายุขัยตามธรรมชาติมาชัด
โอ้ยเอางานใหม่
จึงมีพระราชสวนีให้ศึกษาวิจัยและเพาะเลี้ยงแมลงทับเพิ่มขึ้นด้วย
โอ้ยหนึ่งพันบาท
นอกชาวไทยซึ้งเน็ต
แอก
คุณ
ลังแกลก
จนถึง สิบสองสิงหาคมของทุกปี
ได้มาพันหนึ่งนะครับ
แล้ว
ผมจะไปหาที่ดูดฝุ่นใหม่หนึ่งพันบาท
นานา หนัก
อืม ผมไม่เล่นกระเป๋านะผมเล่นในนี่
ด้วยการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล
หนึ่งพันบาทซื้อ
ตา
มาเป็นเครื่องดูดฝุ่นอันใหม่
และเกษตรแห่งสหประชาชาติ
เดี๋ยวตาต่อไปค่อยเอานะ
ทูล ถวายเหรียญเซเรส
กระเป๋าอะ อืม
องค์การยูเนสโก
ดูยังรวดเร็วจับจับ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญบรมพุทโธทองคำ
เราอาจจะเร่งมือนิดนึงนะครับ
พระองค์จึงทรงเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยอย่างยิ่งตลอดมา
เพื่อการ อาจจะ ทุกคนอาจจะได้ดูเยอะขึ้นไง อ่ะครั้งนี้ผมจะเอาสักหนึ่งพันนะครับ จริงผมจะเอาหนึ่งพัน
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้า
มาดูกันว่าตาผมจะแตกไหม แค่นี้เอาหนึ่งพันแล้ว
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โม้ไปเรื่อยพี่ พูดจริง
รัฐบาลและปวงชนชาวไทย
ผมพูดจริงๆว่าผมจะเอาให้ได้
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
อืม
และศักดิ์
แล้วทุกคนไม่เชื่อผมขอเป็นลูกกระจอกคนเลย
รักษาสมเด็จพระกิติพระบรมราชินี
แต่แค่ต้องใช้เวลาแค่นั้นแค่นี้ อืมไม่เห็นมีอะไรเยอะเลย
ด้วยพระจตุรพิธพร
ขอเวลาอีกสาม สามสามนาทีเหรอครับสามเดือน ปี แค่หนึ่งพันสามเดือนเลยเหรอ เราคือกูดไงกูดกาก อือ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพเร็วๆให้ดูนะครับ สามสองหนึ่งเริ่ม จะว่าไปทำไมเงาเราเหมือนเลโก้เลยวะ
ทุกๆคนได้รับโอกาส
จะว่าไปไหม
ได้มีอาชีพคือรับเขาเข้ามาให้เขาเป็นลูกจ้าง
อืม เราไปทีละนิดครับเออรีบกดรีบกด
สร้างตัวอย่าง ในเวลาเดียวกันเขาก็เห็น วิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ชาวบ้านก็ได้เห็นแล้วก็ได้เงิน
เมื่อกี้ได้แค่สามร้อย
ได้ยินว่าสมเด็จพระโออยู่ที่วัดขุนแปะ
ยี่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
เราดูว่าไปขอครูบาอยู่ที่วัดขุนแปะดีไหมเราว่าก็ดี ให้เห็นในหมู่บ้านมันคงแตกสักครั้งหนึ่งเถอะประมาณปีสิบศูนย์นั่นแหละโครงการเข้ามาเลย
อ่าเอาสักหนึ่งพันอาจจะไปแมปได้สัก
ไม่มีที่แห่งใดบนผืนแผ่นดินไทย
สองแมปนะหนึ่งพัน
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไม่เคยเสด็จไปเยือน
ผมไม่รู้อะไรผมลุ้นตังนะ แค่ภารกิจวันนี้ก็คือเอาหนึ่งพัน
ตระหนักรู้ถึงความเดือดร้อนและความต้องการอาชีพทำกินของราษฎรชาวไทยภูเขา
ได้ แล้วก็จบคลิป อย่างรวดเร็ว มันรวดเร็วจริงเหรอวะ ยักษ์ซ่า แป๊บเดียวได้เก็บละ
ก็เลย ทำให้ทุกอย่างไป
น่าจะได้นะ
ไปเป็นนาการไปสวนร่วม
ก็แค่ขาดอีกห้าร้อยกว่า
พออยู่พอกินพอใช้ทั่วนี่ก็เป็นอย่างนั้นนะ
นับจากวันที่เริ่มก่อตั้งฟาร์มตัวอย่างจนถึงวันฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยังคงเป็นแหล่ง โรงเรียนสำหรับสร้างอาชีพที่มั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับชาวไทยภูเขาบ้านกุด
ผมก็ไปศึกษา
หกร้อยแล้วตอนนี้
อบรมโครงการฟาร์มตัวอย่างครับเกี่ยวกับ
<coughs> ขาดอีกสี่ร้อย นะครับ
ผสมผสานครับ
คือสี่ร้อยเป๊ะเลยนะไม่ใช่สี่ร้อยกว่า
เริ่มจากปลูก ผักปลูกอะโวคาโดกาแฟมีความสุขมากครับที่มีรายได้และสามารถเลี้ยง
ใครอยากให้ผมวาดแมปนี้คอมเมนต์บอกได้เลย
ได้อบรม ได้ลูกได้เรียนรู้
และอย่าลืมให้คะแนน
การต่อยอดตามความ
ร้อยถึง
การทำให้ราษฎรอยู่
ศูนย์เต็มร้อยนะครับ
และเกิดความ
ไอ้ที่ผมพูดศูนย์ให้ทุกคน
เรียกว่า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปี
ให้ให้นะ ผมจะวาดให้สวยที่สุดนะ
ทรงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ากำไรของ
อ่าโอ้คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ผมวาดรูป
พวกเราต้องดูแล
แบบนี้แบบนี้หรือเปล่าถ้าใครอยากให้วาด
จะรักษาความสุขนี้ให้ดี
คอมเมนต์บอกด้วยจะผมวาดให้ดู
รักษาไทยสมบูรณ์แข็งตลอดไป
การวาดแบบนี้ก็ไม่ง่ายง่ายๆนะ แค่เราต้องม้วนไปห้าสิบองศาแค่นั้น
ทรงพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
เมาคี้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อืม
เจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเนชั่นทีวีจำกัด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ร้อยแล้ว ใกล้ร้อยแล้วนะจ๊ะ แม่จ๋าผมใกล้ร้อยแล้ว แค่ถ้าผมเป็นแบบไอ้ที่เก็บนี้แบบ หนึ่งร้อยผมก็เก็บสิบครั้งได้ ได้แล้วนะไอ้ที่เก็บมันเป็นเกินสิบแล้วนะแล้วผมนับทุกคนลองไปนับดิถ้าใครเดาถูกผมจะ
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ให้คะแนนเลยร้อยเต็มร้อยนะครับ ช่วงนี้มีเก็บคะแนนนะครับหนึ่งพันเต็มหนึ่งพัน
แคนิวแคปซูลปิดของขาว
ใครเต็มหนึ่งพันก่อนรับไปเลยของรางวัล
ตำราของ แคนิว สเปรย์กันยุงเมอร์
รางวัลอะไรรู้ไหม
มียุงมีเมอร์
คุณจะเป็น เอฟ ซี วี พี นะ เหมือนพี่เควานอนวัตเซเดนะครับน้องๆ
แก้ร้อนในเจ็บคอผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
นะ ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูช่องเขาเลยเพราะว่า จะเรียกว่ายังไงเดียว เอาง่ายๆครับ
สิบวันอันตรายข่าว
เอาง่ายๆนะ
สภาเลือกตั้งใหม่หนาหู
คิด
จับตาลุงตู่
ผมคิด
เกมปรับครม.
เอ่อไม่ใช่ขี้เกียจดูดิ
สามปอ
ผมผมไม่เห็นช่องเขาขึ้นมาให้ดูเลย
หวังค้ำบัลลังก์
เออนั่นแหละ
ให้อยู่
นั่นแหละคือปัญหาที่ ที่กูไม่ดูช่องเขาขอโทษเลยพี่นอน
ความรู้จักสุพจน์ไข่มุกอดีตตุลาการสายล่อฟ้ากำลังสูดน้ำเวลา
เต็มหนึ่งพันแล้วแต่ผมจะเอาไอ้นี่มา
ภูมิใจไทย
เพื่อสำรองนิดนึง
เกมไล่
เพื่อสำรองห้าสิบ
แย่งเก้าอี้ประชาธิปัตย์ภาคใต้
ครบแล้วหนึ่งพัน
นำกัญชาทำฝันใหญ่
หนึ่งพัน ดูดิ หนึ่งพันจะไปกี่แมป
ไขข้อข้องใจเอาผิดได้หรือไม่ตำรวจกู้ภัยไม่เจอศพในรถเปิดเงื่อนไขกฎหมายพร้อมบทลงโทษสรุปว่า
เกือบไม่ทันแล้วนะ ถ้าผมมีเงินอาจจะมา
ลูกผู้เสียหายต้องพิสูจน์ให้ได้
ซื้อไอ้นี่ดีกว่า
พ่อตายเพราะเจ้าหน้าที่ประมาท
นี่แค่ร้อยบาทมันถูกเกิน
ละเมิดเรียกค่าเสียหายแต่ความผิดอาญาเรื่องใหญ่ต่อรอด ค้นทุกข่าวเข้มทุกเนื้อหาชัดเจนทุกประเด็น
อาจยังน้อยอาจจะไปแบบนั้น
โดยวราวิชิมดีและนลิน
ผมให้ดูอย่างนี้ครับ ถ้าถ้าคุณมาก็ขอโทษด้วยนะครับพี่เควันนังกับน้องๆได้หนึ่งพันแล้ว ว้าวมาต่อไป โอ้ obby เหรอ โอ้ยผมบอกแล้วว่าผมอ่ะเก่ง obby มือโลสอง อุ้ยสองพันกว่าบาทเลยเหรอ เกิน อืม อย่างน้อยขอถึงสักด่านหนึ่ง สองด่านเลยเหรอวันนี้ วันนี้ดวงมา ว้าว หยุด มา วันนี้มาเอาสองด่านเลย เราค่อยจบนะครับคลิปนี้
มณีครับ
หนึ่งสี่สองสาม
ทักทายคุณผู้ฟังนะคะที่รับฟังผ่าน เอฟ เอ็ม
เอาผ่านด้วยเหรอ
นับถอยหลัง
โค้ดนะคะหนึ่งสี่สองสาม
ยี่สิบสี่สิงหาคมอีกประมาณ
ได้มา
วันน่าจะเป็น
เป็นรางวัล
สำหรับพลเอก
อะไร
นะครับ
โอ้
แค่ไหนถึงขั้นต้อง
เพชรหนึ่งร้อยนะครับ
มีข่าวลือสองกระแสใหญ่ๆนะคะบอกว่า
อ้าวพอมาถึงแบบนี้จะเริ่มแจก เร็วบอกแล้วใช้สูตรนี้
สมมติยี่สิบสี่สิงหาคม
เพื่อสโล
เลยเที่ยงคืนไปยี่สิบห้าสิงหาคม
ค่ะ
มันก็คงไม่ได้เห็นอะไรหรอก
ใช่
มาเราเริ่มมาเล่น obby เลย
อาจจะยังไม่ได้
<coughs> เดี๋ยวขอเล่น obby เสร็จก่อนนะเราค่อยมา
ทำหน้าที่
ปิดคลิปการผลแสดงนะครับ วันนี้ได้สามด่านเลยอ้อยหล่น
จะเรียกว่า
หล่น ไม่
ที่สามที่สี่ที่ห้า
พยายามเดินเกมล พลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ย
อืม
หมายถึงการขับเคลื่อน
อ้าว มันไม่กระโดดสองอ่ะ
ทำให้มัน คุณไอรินบอก
เออทีนี้กระโดดสองเนาะ
มันต้องหาว่าข่าวลือพวกนี้ต้องตีให้แตกนะว่าท้ายที่ได้ประโยชน์ อยู่ที่ใครล่ะใครจะเข้ามาแทนที่เหรอหรือว่าถ้าสมมติว่าล้มนายกได้ข่าวลือพวกนี้ดิสเครดิตพวกนี้ได้
อ๋อ อ่ะผมบอกว่าโลสองจริง อ่ะครั้งนี้ไม่พลาดเลย
ใครคนนั้นน่ะได้ประโยชน์ยังไง
วันนี้ข่าวค้นคนข่าวจะลองเอาข่าวลือมาวิเคราะห์ดูซิ
โอ้
ค่ะ
เขาลือกันว่ายังไง
อืม
อ่า
แล้วก็เช็คข่าวจากทีมยุทธศาสตร์คนใกล้ชิดบิ๊กข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเกี่ยวข้องกับนายกเนี่ย
อุ้ยเกือบหล่น
ค่ะ
เขามองว่าความเป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้บ้างน้อย
กลายเป็นโลสอง
เราไปเดินล้อมคนที่ล้อมนายก
อาจิบะ
อืม
จนรู้แล้วว่าเขาคิดยังไงกันบ้าง
อืม ก้าวเดียวครับน้องๆ
ความข่าวลือนะคะอาจจะดูมุมความเป็นไปได้แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้จบแบบเขาที่เขาลือกันอะ
ข้าพยายามอยู่ที่ไหนข้าสำลักอยู่ ที่นั่น
อืมคือที่ช่วงนี้กระแสการเมืองแรงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะปมแปดปีนายกรัฐมนตรีคือก่อนหน้านี้
โอ้
ค่ะ
หลายๆคนนึกว่าอาจจะสบายแล้ว
อ่า
รอดแน่ๆแต่พอมีบันทึกจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเผยแพร่ออกมา ซึ่งความเห็นของกรรมการบางท่านบอกว่าควรจะนัด ก่อนที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในแรงเขย่า
อืม
พอเขย่าเสร็จปุ๊บมันจึงเกิดข่าวลือครับลองไล่ดูครับข่าวลือที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
ดีเพื่อน
อ่า
นะทั้งเรื่องการยุบสภาแล้วก็เรื่องปรับครม.ใครปล่อย
เพื่อนเก่งปะ อ้าว เพื่อน
หมดเลย
นี่แหละ
เป็นเงาเงาอ่า
ก็บอกนะว่าเพื่อนได้ก่อนผมอะ
ข่าวลือแรกเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
เพื่อนเก่ง
นายกอาจจะชิงยุบสภาก่อน ยี่สิบสาม สิงหาคม
สิบวันนะคะ
วัดใจกันช่วงนี้
ภายใน ลือนะคะคุณผู้ชมข่าวลือข่าวปล่อยข่าวเนี่ยดูตรงนี้เลย
ใจอะ
เขาบอกคนที่ปล่อย คือบิ๊กปอที่ไม่ใช่สามปอ
ปอที่ไม่ใช่สามปอ
ผ่านเลยผ่านเลยไม่ต้องคอมเมนต์
ค่ะ
ได้รางวัล
บิ๊กจอบิ๊กปอ
บิ๊กจอก็คือเป็นลูกน้องบิ๊กปอ
ขอได้เงินเถอะ
เออ
สายเดียวกัน
ไดมอนด์
สีเดียวกัน
เหรอ
โอเคตอนนี้ผมมีสามพันบาทโคตรเยอะ
อ่า
ผมจะไปซื้อของ
เขาบอกว่าสีอะไรคะ
ไม่เอาเลย <laughs> พอแล้ว บอกว่าบิ๊กจอเนี่ยเขาไปปล่อยข่าวว่า เสียง
ที่โดดออกไปกี่บาท
ในศาลซึ่งไม่รู้ศาลไหนนะพูดลอยๆแบบนี้
ไปเงินหนึ่ง
บอกนายกแพ้อยู่
เสียงในศาล ในศาล
เออ
เหมือนกับว่าเขาจะมีโหวตกันในศาลแล้วนายกแพ้
อืม
ประมาณเนี้ยมาปล่อยข่าวมาประมาณนี้
อืม
พอปล่อยข่าวมาแบบนี้เอ้า
อืม
ถ้าเกิดนายกเชื่อหรือคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
อ่ะ ซื้อนี้แล้วก็ไปซื้อไอ้นี่
ก็ต้องกังวลใช่ไหม
แต่คนที่คิดต่อเนี่ยคือฝ่ายค้าน
กระเป๋าต่อนะครับ
คิดต่อจากข่าวลือนี้
เออพอเห็นแบบนี้ฝ่ายค้านก็เลยคิดว่าในเมื่อนายกรัฐมนตรีจะต้องกังวลกับข่าวลือนี้
โอเค
ใช่
ก็เลยมองว่า
ผมมีสองเม็ดสองร้อยเพชรใช่ไหม
ท่านอาจจะตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะยุบ
กูจะเอาอีกร้อยมาในนี่
สภายี่สิบสาม สิงหาคม
ไอพ่นนะ
ที่ทุกคนนอกเหนือจากท่านนายกเนี่ย
ความจริงเอาไอพ่นนี้นะ
คิดแทนท่านหมดเลยนะ
ครับ
เราด้วย
ก็วิเคราะห์จากข่าวลือที่ว่าคือมันมี
หุ่นยนต์
เหตุผลตรงที่ถ้าตกเก้าอี้
อ๋อซื้อหุ่นยนต์กัน
ข้างในการยุบสภาก่อนเนี่ยอย่างน้อยๆ
หนึ่งวอต
ท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่งรักษาการได้
เดี๋ยวจะอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจง่ายๆ
อันนี้ก็ช่วยให้ผมนะ
นี่
คือฝ่ายค้านเนี่ยถอดหัวใจท่านนายกละวิเคราะห์ว่าท่านนายกอาจจะต้องมีการยุบสภา
นี่เครื่องไถใหม่บวกห้านะครับ ทีละห้าอืม
ครับ
ในห่วงเวลาใกล้ๆยี่สิบสามสิงหาคมด้วยเหตุผลที่ว่า
ไม่โคตรเร็ว ศูนย์จุดสี่วินาที
ถ้าศาลสั่งให้ท่านนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
อื
โอ้โหอย่างนี้
ม
เลยนะ
เลยนี้ท่านต้อง
โอเคอ่ะ
ต่อสิท่านต้องรีบยุบสภาก่อน
เพราะว่าใน
ปังโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
ข้อห้ามดำรงตำแหน่งเกินสองปีไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่
ขอตัวก่อนสำหรับ part ที่หนึ่ง part ที่สองจะเป็นยังไงต่อ
เขาไม่ได้นับรวมในช่วงเวลารักษาการ
ติดตามชมกันนะครับ
นั่นไงท่านไล่เป็นรักษาการได้ถ้าท่านยุบสภา
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อน
อำนาจมันอยู่ในมือท่านก่อนจะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
ถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่
ย
ใช่ค่ะ
ป้องกันไม่ให้นายกสำรองขึ้นมาซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้และจะเปลี่ยนเกมอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือข่าวลือนี้เขย่าไปหลายทอด
ได้ ฮะ ไม่ ฉัน
เขย่าไปถึงคนในพรรคร่วมรัฐบาลบางคนนะคะรีบรับ